สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ สิบสอง นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เป็นวันแม่เนาะวันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านครับรถเพิ่งเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับวันนี้นะฮะลูกค้าท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์มือสองสภาพเยี่ยมเกรด A นะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามณัฐได้โดยตรงเลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับวันนี้มีไคโอตินะครับ อี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับเป็นไคโอติห้าสิบแรงม้านะครับตัวนี้เปิดราคาถูกๆไปเลยครับที่ สองแสน สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นรถไล่นะครับมาจากชัยภูมินะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี หกสิบ นะครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้เป็นไคโอติ อี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับ ลูกค้าท่านใดหารถใหญ่ๆไว้ใช้งานนะครับตัวนี้เลยนะครับต้องเป็นไคโอติห้าสิบแรงม้านะครับสวยๆเลยครับมาพร้อมกับหางหกนะครับ หางใหญ่ๆเลยครับของ ซี เอ็ม ที นะครับ ส่วนรถฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เราติดจองทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านกันนะครับวันนี้ ฝั่งนู้นมีหลายตัวเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับสองตัวนะครับเข้ามาใหม่เมื่อวานนะครับราคา สองแสนเจ็ดหมื่น กับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับตัว อยู่ฝั่งนอกนี้ก็ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับรถเช็คพร้อมใช้นะครับตัวนี้เก็บงานเก็บสภาพให้พร้อมใช้งานแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็โทรมานะครับสวยๆเลยครับ สามหกศูนย์แปด เครื่องเกียร์ดีนะครับรถปีห้าสามนะครับตัวนี้ห้าสี่ นะครับ สวยๆครับ ตัวห้าสี่ยางใหม่สี่เส้นนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นทำสีใหม่รอบคันตรวจเช็คพร้อมใช้ครับเข้าบ้านสวยๆยิ้มรับรถเลยครับตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่หารถแทรกเตอร์อยู่นะครับไว้ใช้งานในไร่ในสวนนะครับช่วงนี้ก็ หมดหน้านาแล้วนะครับใครซื้อหาซื้อรถ สภาพดีๆไว้ใช้งานก็ยกหูมาเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอิเซกินะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นะครับ หรืออิเซกิสี่สิบแรงม้านะฮะตัวนี้ก็อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับอิเซกิสี่สิบแรงนะครับ ยังไงท่านท่านใดที่จะเข้ามาดูรถนะครับก็สามารถโทรเข้ามานัดก่อนได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับก็เป็น อี เอฟ สี่ห้าสาม ที แอล เอ็กซ์ นะครับหรือยันมาสี่สิบห้าแรงนะครับ ตัวต่อไปครับก็ อี เอฟ สี่ห้าสาม ที นะครับ ที แอล เอ็กซ์ เนี่ยอยู่ที่ราคาที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปเนาะ ยันมาสี่สิบห้าแรงม้า นะครับพอดีมันเป็นโคนครับตรงนี้ ตัวถัดมาครับก็ Direct Injection เช่นเดียวกันครับเก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับคันโค้ง นะครับ ส่วนคูโบต้า บี สองสี่สี่ศูนย์ นะครับก็อยู่ที่ราคา แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับอ่ารถทุกคันรีวิวการทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวผมแปะแปะลิงก์ไว้นะครับท้ายคลิปนะครับให้ให้ดูนะครับ ว่าเราสามารถเข้าไปดูการทำงานได้นะครับ ตรงนี้นะครับยังไงลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับวันนี้มาแบบคลิปสั้นๆนะครับช่วงเช้าๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวรถจัดส่งนะครับ ทั้งหมดสี่รายการนะครับ ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตัวนี้ก็เป็นคู่แรกนะครับ ตัวนี้นะครับแพ็คคู่นครปฐมกาญจนบุรีนะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ กับรถตักคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะเอาคร่าวๆก่อนนะครับคู่นี้ไปนครปฐมกับเมืองกาญนะครับ ไปดูด้านหลังด้านหลังกันอีกนะครับด้านหลังก็จะมี เอ่อสองคันนะครับสองคัน สายใกล้ๆ ส่วนตัวนี้นะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับก็ไปที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับจังหวัดอุดรธานีนะฮะ ลูกค้าโอนจองนะครับอยู่ใกล้ๆก็ไม่เข้ามาดูรถนะครับตรงนี้ ไว้ใจนะครับในฝีมือของทีมงานณัฐแทรกเตอร์นะฮะ ไปดูด้านล่างกันนะครับ แล้วก็ไปดูรถที่กำลังปรับสภาพด้วยนะครับไม่ได้พาลงมาดูหลายวันแล้ว นะครับว่ามีรถของใครอยู่บ้างเนาะ อันนี้ก็เป็น สามหกศูนย์แปด เอส ที นะครับตัวนี้ ไปที่อำเภอกุฉินารายณ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ น้องเต้ยเพิ่งมาก็ ส่งต่อเลยครับ ครับตัวนี้ไปที่บัวขาวกุฉินารายณ์นะครับก็กำลัง เปลี่ยนแขนข้างให้อยู่นะครับตัวตั้งข้างนะครับรถเราต้องปรับตั้งได้ทุกคันนะครับก่อนที่จะออก ส่งถึงมือลูกค้านะครับ นะครับ นี่ก็สามหกนะครับไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับลูกค้าก็มาสั่งจองไว้นะครับ ได้เข้าคิวทำสีแล้วอันนี้ก็ไปที่กาฬสินธุ์นะครับ ห้วยเม็กยางตลาดนี่แหละคันนี้นะฮะ อ่ะโอเคนะครับพื้นที่ด้านหลังก็ยังมีรถที่ต่อคิวรอเข้าเก็บสภาพนะครับ อยู่หลายคันนะครับยังไงลูกค้าท่านใดที่มองหารถดีๆไว้ใช้งานนะครับก็ฝากร้านณัฐแทรกเตอร์ไว้ด้วยนะครับทีมงานเราคุณภาพนะครับตัวนี้นะครับตรวจเช็คให้ทุกจุดนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับยังไงก็สนใจก็ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ผมด้วยครับ